สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย เอส เอส Coffee Plus นะ กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะคุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลนะ คนที่รักษาสุขภาพออกกำลังกายหรือไม่ได้ออกกำลังกายหรือกลัวอ้วนก็ทานได้นะ ดื่มได้อร่อยด้วยนะคะ รสชาติกาแฟกลมกล่อมเลยใส่น้ำเพียงนิดเดียวนะฮะและที่สำคัญเราก็ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล และสารสกัดเนี่ยนะคะนางเอกของเขาแล้วก็คือ soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นเพราะ soy protein สกัดจากถั่วเหลืองนะคะ วันนี้ หนึ่ง กล่องมี สิบห้า ซอง ราคาปกติเนี่ยสองร้อยอ่ะสามร้อยเก้าสิบ บาทจะบอก สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณผู้ชมนะฮะซื้อ หนึ่ง กล่องแล้วก็ขายนะคะ แต่เราก็จัดโปรด้วยนะคะ สาม กล่องแถมฟรีให้ หนึ่ง กล่องราคาตัดไปเลยเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ไลน์แอดสุขภาพดีขึ้นด้านล่าง นึกถึงกาแฟสุขภาพดีต้องนึกถึง เอส เอส Coffee Plus นะคะ มากันที่ข่าววงการนางงามตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนแรงแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะมงสามเรียบร้อยแล้วประเทศไทยนะคะ Miss Universe จะเดินต่อไปทางไหนนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่คึกโครมในวงการ ตลาดหลักทรัพย์ ตลาดแล้วก็ตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็วงการนางงามด้วยนะคะ เมื่อแอนจักรพงษ์หรือแอน JKN เคลื่อนไหวแล้วนะคะ แอนจักรพงษ์ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวนะคะ พูดถึงประเด็นนะคะบริษัท JKN Global Group จำกัดนะคะ มหาชน แจ้งกับตลทว่านะคะ ได้มีมติอนุมัติให้บริษัทเนี่ยในฐานะลูกหนี้เนี่ยยื่นคำร้องนะคะขอฟื้นฟูกิจการ และเสนอผู้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางนะคะ โดยในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ ที่ผ่านมาบริษัทได้นะคะยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแอนจักรพงศ์ก็ออกมาเปิดเผยว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะยังให้ความสำคัญกับองค์กร Miss Universe นะคะเป็นอันดับแรกในชีวิตเสมอค่ะ ไม่ว่ามันจะสุขหรือทุกข์สักแค่ไหนจักรวาลของเราต้องดำเนินต่อไปอ่ะโอเค และต้องนะคะยิ่งใหญ่เสมออีกทั้งต้องอยู่บนนะคะจุดสูงสุดของการแข่งขันนะคะ กีฬาโอลิมปิกแห่งความงามระดับตำนานของโลกค่ะ เราจะไม่เสียสละและทำเราจะเสียสละขออภัยค่ะเราจะเสียสละและทำทุกอย่างนะครับเพื่อความสำเร็จและยิ่งใหญ่ของจักรวาลของเราขอบคุณสำหรับความรักและก็การสนับสนุนนะคะจาก JKN นะคะก็เป็นข่าวใหญ่ที่คนถามมาเยอะว่าทำไมพี่เต๋าไม่อ่านเล่นใน TikTok เขาบอกพี่เต๋าทำไมไม่อ่านเลยนู่นนี่นั่น ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องหุ้นเรื่องตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าฉันไม่เคยเล่นนะคะฉันเล่นอย่างอื่นนะคะฉันไม่เล่นตลาดหลักทรัพย์ฉันก็เลยไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่ว่าก็ได้ฟังมาหลายๆคนแล้วเนี่ยนะคะก็ก็ยังงงๆอยู่นะคะต้องไปฟังกับคนที่เขาเป็นนักธุรกิจจริงๆนะคะ กลับมาที่เวทีการประกวดนางงามจักรวาลก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วที่เราจะได้สวมมงกุฎมงสามนะคะสำหรับล่าสุดนี้นะคะเมื่อวันก่อนมีงานกาล่าดินเนอร์เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะคะก็มีการใส่ชุดแต่ถามว่าชุดเนี่ยก็สวยหลายประเทศนะคะบางประเทศเขาก็ใส่ชุดเอาก็ต้องยอมรับก็เสื้อผ้าเหมือนกับแบรนด์ไทยนี่แหละเพราะดีไซเนอร์ไทยหรือว่าช่างไทยก็เก่งเหมือนกันนะคะ ล่าสุดนะคะชุดราตรีของแอนโทเนียใน gala night นะคะ Miss Universe สองพันยี่สิบสามเนี่ยสวยสง่าปังทุกตรงนะคะ ล่าสุดก็ฟาดเขาบอกว่าฟาดลงมาอีกแล้วกับชุดราตรีสวยงามตามท้องเรื่องนะคะเขาบอกชุดนี้เนี่ยนะคะเป็นเป็นเขาบอกว่าเป็นชุดนะคะชิ้นเอกใช่ไหมสีน้ำเงินเหรอ สีเงิน สีเงินเหรอสีน้ำเงินเหรอ รอยัลนะคะประดับด้วยนะคะลูกปัดนะคะ ลูกปัดนะคะอ่าลูกปัดนะประดับด้วยลูกปัดสีทองและก็พลอยเทียมรังสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษสำหรับแอนโทเนีย Miss Universe Thailand เดี๋ยวต้องไปต้องตัดคำว่า Thailand ออกเหลือแต่แค่ Universe แล้วนะคะเพื่อต้อนรับ Miss Universe และก็ gala dinner ด้วยความสวยสง่าไม่เหมือนใครเทียบเท่านะครับเป็นแรงบันดาลใจมาจากเครื่องแต่งกายไทยตั้งแต่สมัยดั้งเดิมโดยผสมผสานองค์ประกอบคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ก็มีบางเพจบางคนนะคะกระเทยบางคนที่อิจฉาริษยานี่นะคะ ก็ไปบอกว่าชุดนี้เหมือนสมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆดิฉันจะบอกว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดเก่าหรือว่าเป็นชุดที่ออกแบบเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สำคัญมันสำคัญอยู่ที่ไม้แขวนถ้าไม้แขวนสวยต่อให้เป็นชุดเมื่อคุณยายคุณย่าใส่เนี่ย มันก็ยังเอามา reuse แล้วก็ใส่ได้แต่ชุดนี้เขาตัดใหม่นะคะแล้วก็นำเสนอของความเป็นไทยหลายคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมผ้าเหมือนผ้าประตูน้ำผ้าเหมือนสำเพ็งนู่นนี่นั่นหนูที่จะเล่าอะไรให้หนูฟัง ชุดพวกเนี้ยนะคะ ดีไซเนอร์ระดับดังๆเนี่ยนะคะเขาก็ไปเดินประตูน้ำสำเพ็งกันหมดนะคะเพราะมันเป็นแหล่งเป็นอุตสาหกรรมเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าผ้ามีทั้งผ้าเกรด A เกรดพรีเมียมมันมีหมดเขาก็ต้องเดินที่นั่นกันหมดพี่เมื่อก่อนทำนางงามพี่ก็ถามช่างของพี่ว่าเดินที่ไหนเขาก็บอกเขาเดินประตูน้ำเดินสำเพ็งเดินพาหุรัตน์เขาก็ต้องเดินที่นี่เพราะที่นี่คือโรงงานผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มึงจะให้ไปเดินแถวซอยคาวบอยเหรอมึงจะให้ไปเดินแถวซอยพัดพงเหรอมึงจะให้ไปเดินแถวหาดจอมเทียนมันจะเจอผ้าไหมอีโง่เขาก็ต้องไปเดินในที่เขาทำอุตสาหกรรมผ้าเขาถึงจะได้ผ้ามาแหมไปบอกว่าเวทีแพงใช้ผ้าราคาอย่างนี้อย่างนี้มันไม่เกี่ยวค่ะเขามีผ้าระดับพรีเมียมด้วยขายราคาแพงค่ะเพราะกูทำชุดราตรีนางงามกูรู้ค่ะ กูรู้ค่ะมันมีผ้าพรีเมียมซุปเปอร์พรีเมียมกลางๆถูกๆมันมีหลายระดับเมื่อคืนไปเอาสูตรมาเพราะวันนี้ต้องไปถ่ายรายการที่บ้านพี่ที่ออฟฟิศของพี่แม่ตือนะคะ ถามดีไซเนอร์เจ้าของห้องเสื้อปูซิตา บอกว่าพี่ไปเลือกซื้อผ้าเนี่ยดูมันดูแพงมากดู luxu มากซื้อที่ไหน ประตูน้ำสำเพ็งพาหุรัตน์เดินเหมือนกันหมดค่ะ เพราะมันเป็นโรงงานมันเป็นอุตสาหกรรมมันมีผ้าหลายเกรดนะคะมันมีผ้าหลายเกรดอยู่ในนั้นนะคะอย่าไปดูถูกดูแคลนแล้วก็บอกว่าชุดมันเชยไม่เชยค่ะอยู่ที่ไม้แขวนอกเอวสะโพกชัดนะคะคนที่มองว่าเชยเนี่ยนะคะก็แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมองมาจากดาวอังคารนะคะถึงบอกว่าเชยนะคะชุดสวยชุดเวลาใส่ต้องเข้ากับนางงามชุดเวลาใส่เนี่ยมันต้องส่งนางงามคุณอาจจะมองว่าแบบอย่างเงี้ยมันเชยเพราะว่าชุดลักษณะอย่างเงี้ยนางงามที่เราส่งไปมันไม่สวยใส่ให้ตายอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยแต่แอนโทเนียเขาเอาชุดอยู่ชุดกับคนนางงามเนี่ยมันต้องเอาชุดกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใส่ถือว่าสอบผ่านแล้วมันดู luxu มันดูแพงค่ะนะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องของผู้ออกแบบชุดนะคะเป็นห้องเสื้อใช่ไหมแม็กซี่ลาล่านะคะก็ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดทั้งหมดว่า ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยต่างหูเนี่ยที่สะดุดตานั้นแอนโทเนียเผยว่าแบบพิเศษจากประเทศไทยนะคะแบรนด์นะคะเขาบอกว่าอะไรซารันเหรอ แบรนด์ซารันกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะอะไรอะโรเน วิวิวิเยโอ้ยกูอ่านแล้วภาษาภาษาฝรั่งเศสนะคะเอาถือว่าสวยมากอะค่ะนะคะแล้วก็รองเท้านะคะจิมมี่ชูรู้จักไหมคะจิมมี่ชูเขากระเทยแล้วมาบอกว่าชุดเขาเป็นชุดราคาถูกจิมมี่ชูนี่แพงมากนะคะโดยทุกอย่างนั้นนะคะทำมา mix and match กันแล้วส่งให้นะคะแอนโทเนียดูเฉิดฉายนะคะมันเป็นชุด gala dinner มันไม่ใช่ชุดประกวดมึงอย่าเยอะ มันเป็นชุดนั่งกินข้าวกินซุปกินสเต็กมึงอย่าเยอะนะคะไปแค่นี้ถือว่าสวยแล้วกูเห็นนางงามบางคนใส่ชุดงานศพไปมึงไม่เห็นวิจารณ์เลยนางงามบางคนแต่งเป็นเมียแวนเฮลซิงไปกูไม่เห็นมึงวิจารณ์เลยพอเป็นแอนโทเนียมึงวิจารณ์วิจารณ์ใครจ้างมึงมาวิจารณ์นะคะอีพวกไม่มี taste นะคะอ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวนางงามกันต่อนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคุณผู้ชมนะ เอส เอส Coffee Plus นะคะกาแฟที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะเราใส่หญ้าหวานมีสารสกัดนะคะจาก soy protein ซึ่งสกัดจากถั่วเหลืองทำให้ผิวของคุณเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นหนึ่งกล่องสิบห้าซองราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทรีบซื้อนะแล้วก็สามกล่องนะแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องราคาตัดไปเลย หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะซื้อได้เลยนะคะไม่ต้องรอเพราะเดี๋ยวมันมันหมดแล้วก็ไม่มีวาสนาจะซื้อกันเหมือนยาสีฟันนี่แหละค่ะโอนเงินกันมาแล้วก็ ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนแพคเกจจิ้งนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ